วิชาภาษาอังกฤษเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นหลายมิติในการทดสอบเรา อย่างข้อแรกที่เราเห็นนะครับ ต่อเนื่องจากตอนที่แล้ว เราเปิดปัญหาสอบขึ้นมาปุ๊บเราเจอนี่ก่อนเลย เขามีตัวเลือกมาให้ a and the no article นี่คือหลักภาษาหรือว่าไวยากรณ์นั่นเอง เรื่องพวกนี้นะครับคือหนึ่งในปัญหาสอบที่คุณจะต้องเจอ เรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของ part conversation เป็นเรื่องของการสนทนา ถ้าเราสอบสนามสอบพนักงานราชการ เราก็จะเจอมิติประมาณนี้ และอาจจะมีในเรื่องของคำศัพท์มานิดๆหน่อยๆ ส่วนในเรื่องของ passage หรือว่าการอ่านบทความแล้วแปลตรงนั้นยังไม่ค่อยเจอนะครับไม่แทบจะไม่ไม่เจอเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องฝึกเนี่ย ปัญหาสอบมิติแบบไหนที่มักใช้ออกสอบเป็นประจำ อย่างในเรื่อง article เนี่ย a and the เนี่ยเราเรียกว่า article นะครับ คุณต้องมารื้อฟื้นความทรงจำ หลายๆ คนเคยเรียนมา แต่หลายๆ คนก็จำไม่ได้นะครับ อาจารย์ก็ต้องรื้อฟื้นความทรงจำให้คุณเรื่องสูตรการจำต่างๆ เล็กๆ น้อยๆ และหลังจากนั้นคุณก็ไปต่อยอดเองได้ หลายๆ คนมีความเชื่อที่ยังไม่ตรงสักเท่าไหร่ ในเรื่องการทำข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษนะครับ มันจะมีคำนิยามอยู่สองคำ วิชาภาษาอังกฤษเนี่ย บางครั้งคุณแปลได้ แต่คุณก็ตอบผิด ในบางข้อ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง แต่ในบางข้อคุณแปลไม่ได้เลย แต่คุณสามารถมีคะแนนได้ เข้าใจไหมสองคำนี้ อย่างคุณไปเจอหลักภาษาอย่างเงี้ย ใช่ไหมแนน ในทางกลับกันบางคนแปลไม่ได้เลยกระท่อนกระแท่น แต่ว่าเขาเข้าใจหลัก เขาหาประธาน เขาหากริยาเป็น เขาก็รู้แล้วว่า เมื่อประธานเป็นแบบนี้ กริยาจะต้องเป็นแบบไหน หรืออะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ต้องคู่กันไปนะครับ แปลได้อะมีภาษีกว่าแน่นอน เพราะถ้าคุณไปเจอข้อสอบประเภท ประเภทอะไร ประเภท conversation แต่ถ้าเกิดเป็น conversation ก็จะเป็นสำนวน ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตรงตัวไม่เหมือนกับพวก situation ที่เป็นช่องว่าง ช่องว่าง ใครคุยกับใครให้เติม ไอ้นั่นจะตอบได้ตรงตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษถ้าคุณแปลไม่ได้คุณอย่าไปเครียด ในบางเรื่องเนี่ยจะสามารถช่วยคุณได้เอาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ มาทบทวนในเรื่อง article ให้ นะครับ เปิดมาปัญหาสอบข้อแรกเลยนะ There is แล้วก็จุดจุดจุด ant in your soup นะ ant ที่แปลว่ามดนะ ซุปก็คือซุปที่เรากินเนี่ย your ก็คือสรรพนามแทนใคร แทนตัวเรานะครับ บางคนทราบแล้วก็ฟังฟังไว้ มีเพื่อนหลายๆคนถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับ ทบทวนให้เขานะครับ There is จุดจุดจุด ant ที่แปลว่ามด แล้วจะตอบอะไรดี A and the blank A เนี่ยแทนคำนามที่แปลว่าหนึ่ง an ก็แทนคำนามที่แปลว่าหนึ่ง the ก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้สำหรับสิ่งที่เราชี้เฉพาะเจาะจง blank ก็คือว่างเปล่า ไม่ต้องใส่คำว่าอะไรลงไปเลย ปล่อยให้มันเป็นเหมือนเดิม นี่คือเรื่อง article นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอบข้อสอง เห็นไหม ใช้ article a หรือ an นำหน้า noun noun ที่แปลว่าคำนามนะครับ หลายๆคนยังวันนั้นคุยกับผม ผมเลยต้องต้องชี้แจงให้ทราบ noun ไม่ใช่ที่สิ่ง ไม่ใช่ตัว N O W now ที่แปลว่าเดี๋ยวนี้นะ ไม่ใช่ หลายๆคน <laughs> ล้างไปนาน now ก็เดี๋ยวนี้ไงอาจารย์มันเป็นเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ noun คือนาม คำนามนะครับ นำหน้าคำนามที่นำหน้าคำนามนับได้เอกพจน์ในความหมายว่าหนึ่ง เห็นไหมคำนามคืออะไร ant เป็นคำนามใช่ไหมคำนามคือคำที่แทนการเรียกชื่ออะไร คน สัตว์ สิ่งของ หรือความรู้สึกก็เป็นคำนามได้ ant แต่ว่า <coughs> A เนี่ยจะใช้ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะ ส่วน an เนี่ยจะใช้ขึ้นต้นเสียงสระ งงไหม เสียงสระก่อน A E I O U นี่คือสระ ถ้าคุณเจอ A E I O U เมื่อไหร่ คุณจำไว้เลยจะใช้ a ไม่ได้ ต้องใช้ an เพราะฉะนั้น ant เนี่ย A E I O U แปลว่ามด คำตอบที่ถูกต้องจึงต้องตอบข้อที่สองนะครับ เห็นไหมนี่ปูพื้นฐานเบาๆ สบายๆก่อน ตอนนี้คุณได้อะไรแล้ว อ๋อ A กับ an เนี่ยมันใช้ต่างกัน ถ้าไม่ใช่ A E I O U เนี่ยใช้ a หมดเลย ถ้าขึ้นต้นด้วย A E I O U ใช้ an เดี๋ยวเดี๋ยวว่ามันก็จะมีข้อยกเว้นในบางคำนะครับ แต่ตรงนั้นมันขั้นสูงไปอีกนิดนึงระดับกลางแล้ว ตรงนี้เรารู้ตรงนี้ก่อน รู้พื้นๆก่อนว่า a ใช้กับพยัญชนะ a man a boy อะไรได้หมด อย่าให้มีตัว A E I O U นำหน้า นอกนั้นเป็น an ต่อไป อ่าเห็นไหมอธิบายต่อไป เพราะฉะนั้นการใช้ article คำนำหน้านาม ทั้งสามตัว เห็นไหมทบทวนนะ มีหลักการจำง่ายๆก็คือ คำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ ให้ใช้ an สระในภาษาอังกฤษก็ a e i o u คำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะใช้ a ก็คือตัว a ตัวเดียว ส่วน the ใช้ได้หมดเลย จะใช้ทั้ง ทั้งนำหน้าสระหรือพยัญชนะใช้ the ไม่ได้หมดเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย the เขาก็จะมีวิธีการใช้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะพูดให้ฟังต่อไปนี่คุณจำไว้แค่นี้ก่อนอันดับแรก เห็นไหมเรามาดูตัวอย่าง A กับ an เนี่ยใช้นำหน้านามทั่วไปที่แปลว่าหนึ่งคนหนึ่งตัวหนึ่งอันหนึ่งแห่ง หรือบางทีก็ไม่ต้องแปลก็ได้ การไม่ต้องแปลก็คือการเป็นการกล่าวถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งแบบลอยๆ ไม่รู้ว่าอันไหนกันแน่ <coughs> ซึ่งเขามีกติกาไว้ตรงนี้ an นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นขึ้นต้นด้วยสระ a e i o u ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็น apple เราจะไม่เรียกว่า a apple เพราะว่าตัว a นำหน้าเราจะเรียกว่า an apple นะ an apple ก็คือ apple หนึ่งผลนั่นเอง an ant มดกี่ตัวหนึ่งตัวนะครับ เพราะ an ก็คือ a an elephant ช้างหนึ่งตัว an ice cream a e i o u เห็นไหม an ice cream ก็ไอศครีมหนึ่งแท่ง an orange ก็คือส้มหนึ่งผล และ an umbrella ร่มหนึ่งคัน สวัสดีครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปุญจะมาแนะนำคอร์สติวเร่งรัด สำหรับการเตรียมตัวสอบพนักงานราชการนะครับ คอร์สติวนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีเวลาในการเตรียมตัวน้อย หรือว่า ผู้ที่กำลังวางแผน เตรียมตัวสอบล่วงหน้า เพราะว่าสนามสอบต่างๆเนี่ยนะครับจะมีการเปิดรับสมัครกันทั้งปีเลย ในหลายๆหน่วยงานทางทหารทั่วประเทศ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนับวันว่า ความต้องการบุคลากรในตำแหน่งของพนักงานราชการเนี่ย มีแนวโน้มสูงขึ้น กับนโยบายการ จัดกำลังของกองทัพนะครับหรือว่าของเหล่าทัพนั่นเอง สำหรับคอร์สติวเนี้ยนะครับ รองรับกับสนามสอบทุกๆสนามสอบ ที่เปิดสอบของหน่วยงานทหารต่างๆ ทั่วทั้งประเทศ ด้วยเนื้อหาวิชา นะครับที่อาจารย์ปุญรวบรวมบรรจุอยู่ในคอร์สติวเนี้ย ครอบคลุมวิชาหลักๆที่ใช้สอบ นะครับ แทบทุกทุกวิชาทุกสนามสอบเลย โดยที่คุณสามารถจะเข้ามาฝึกได้ทุกๆเวลา ด้วยเครื่องมือการฝึกในรูปแบบที่ใช้งานง่าย ซึ่งออกแบบโดยอาจารย์ปุญนะครับ อาจารย์ปุญมีความเข้าใจความต้องการของผู้เตรียมตัวสอบ นะครับ มีความเข้าใจในจุดนี้ว่า บนพื้นฐานความต้องการเนี่ยเขาต้องการความเข้าใจอย่างง่ายๆนะครับ ไม่อยากฝึกอะไรที่มันซับซับซ้อนจนเกินไป ต้องการฝึกอย่างง่ายๆ รวดเร็วแต่เกิดประสิทธิภาพ คอร์สติวนี้จึงถูกออกแบบขึ้นมาให้เหมาะสม กับผู้ที่กำลังมองหารูปแบบการฝึก นะครับ ซึ่งเนื้อหารายวิชาภายในคอร์สเนี่ย จะประกอบไปด้วย หนึ่ง วิดีโอการติวเจาะข้อสอบ สอง ไฟล์ประกอบข้อสอบ รวมถึงไฟล์สรุป มีทั้งไฟล์สรุปและไฟล์ข้อสอบ และสุดท้ายในบางวิชาอาจารย์ก็จะมีห้องสอบประเมินผลให้ ส่วนใหญ่จะเป็นวิชาหลักๆ ซึ่งจะต้องฝึกการสอบประเมินผล นะครับ นะครับ จากภาพที่ปรากฏ ก็จะเห็นว่า จะมีวิชาหลักๆก็คือภาษาไทยที่เราจะหนีกันไม่พ้นเลย ภาษาอังกฤษ ระเบียบงานสารบรรณ ซึ่งระเบียบงานสารบรรณอาจารย์ปุญก็แยกออกเป็นสองสำนัก สำนักแรกคือสำนักนายกรัฐมนตรี ส่วนสำนักที่สองก็คือระเบียบกองทัพบกว่าด้วยงานสารบรรณ นะครับ งานสารบรรณตรงนี้ละเอียดมาก อาจารย์ใส่ทั้งไฟล์สรุป ทั้งวิดีโอติวเจาะข้อสอบ และก็ห้องสอบประเมินผลไว้ให้พวกคุณได้ทดสอบ ยังไม่หมดแค่นั้นก็ยังจะมีวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งบางสนามสอบ ก็ใช้สอบ วิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์สำนักงาน หรือว่าเราเป็นจะเป็นระบบฮาร์ดแวร์ต่างๆ วิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย อุดมการณ์ความรักชาติ บทบาทหน้าที่พลเมือง และวิชาความรู้รอบตัวอื่นๆ ถูกบรรจุอยู่ในห้องติวนี้เรียบร้อย ซึ่งวิธีการใช้งานไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยนะครับ หลังจากคุณลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ก็จะอนุมัติเข้าสู่ห้องติว สำหรับห้องติวนี้นะครับ จะเป็นห้องติวกลุ่มปิด กลุ่มปิดเลยก็คือหมายถึงประมาณว่าส่วนตัวส่วนบุคคลเลย ซึ่งในห้องติวจะประกอบไปด้วยรายวิชาต่างๆที่อาจารย์ได้แจ้งให้ทราบไปแล้ว จะอยู่ในเมนูด้านบน เมนูนี้จะชื่อว่าคู่มือ คุณคลิกเข้าไปในคู่มือคุณจะเห็นรายวิชาต่างๆไล่เรียงกันมาเลย รวมถึงไฟล์สรุปเนื้อหาและไฟล์ข้อสอบวิชาต่างๆ ก็จะอยู่ในเมนูด้านบนที่ชื่อว่าเมนูไฟล์ นะครับ อย่างที่อาจารย์ได้แจ้งให้ทราบว่าซึ่งในบางวิชาเนี่ย วิชาหลักๆที่ต้องขับเคี่ยวเคี้ยวกันเนี่ย อาจารย์ก็จะมีห้องสอบประเมินผลให้คุณได้ทดสอบ สร้างความเชื่อมั่นเพื่อพกพากำลังใจเข้าสู่สนามสอบจริง นะครับ จะดีไหมถ้าคุณตื่นมาอย่างมีความสุข ตื่นมาอย่างผู้มีกำลังกับการเข้าสู่สนามสอบ หรือว่าจะตื่นมาอย่างอ่อนระโหยโรยแรง ไม่มีความเชื่อมั่น ไม่มีความมั่นใจเลย นั่นก็ทำให้คุณ เสียขวัญแพ้ไปแล้วครึ่งทาง นะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบการฝึกเนี่ยไม่ว่าคุณจะเลือกฝึกแบบไหนได้หมดตามสะดวก ยกตัวอย่างคุณอาจจะฝึกกับวิดีโอก่อนก็ได้ หรือว่าบางทีคุณอาจจะฝึกกับข้อสอบก่อนก็ได้ เพราะข้อสอบก็มีเฉลยละเอียดอธิบาย เลือกได้ทั้งนั้นตามสะดวก แต่ว่าถ้าอาจารย์แนะนำสุดท้ายแล้วถ้าคุณอยากได้ความรู้ที่แม่นยำ อาจารย์ก็จะแนะนำให้ชมวิดีโอการติว เพราะคือการถ่ายทอด เทคนิคต่างๆจากประสบการณ์การติว แปดเก้า ปีของอาจารย์ นะครับ เป็นการทำข้อสอบวิธีคิดชั้นสูง ทำยังไงจะไม่ให้โดนหลอก ไม่ให้โดนสับขาหลอก นะครับ อะไรพวกนี้ คือเทคนิคการติวชั้นสูง สำหรับวิชาไหนคุณไม่ได้สอบคุณก็ข้ามไปได้เลย คุณก็ดูจากระเบียบการว่าสนามสอบนี้คุณใช้สอบวิชาอะไรบ้าง นะครับ สุดท้ายเป้าหมายของคอร์สติวที่สร้างขึ้นมาเนี่ย ถ้าจะพูดโดยความจริงและจากใจจริงเนี่ย อาจารย์มีความหวังดีนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาลงทะเบียน ไม่ใช่ว่าชำระเงินแล้วก็ปล่อยให้พวกคุณลอยแพไปฝึกกันเอง อาจารย์เชื่อไม่เกิน สามสี่ วันพวกคุณก็หมดไฟแล้ว อาจารย์จะคอยเติมแรงบันดาลใจให้พวกคุณตลอด ใครที่เคยมาติวกับอาจารย์จะรู้เลยว่าอาจารย์ไม่เคยปล่อยให้พวกคุณอยู่เดียวดายเลย อาจารย์จะมีบุคลิกคล้ายๆกับคนดุอ่ะ แต่จริงๆอาจารย์ไม่ดุหรอก อาจารย์มุ่งมั่นมากกว่า อาจารย์จะมีข้อสอบมาให้คุณฝึกเป็นรายชั่วโมงเลย ใครอยู่ในกลุ่มไลน์จะรู้เลย ตอบผิดตอบถูก ตอบถูกอาจารย์ก็ไม่ปล่อย ทำไม ยังไง ที่มาที่ไป ทำไมถึงเลือกตอบข้อนี้ บางคนหลอนไปเลย บางคนไม่กล้าตอบ แต่สุดท้ายแล้วหลังๆ เขาจะนึกถึงอาจารย์เลยเวลาเขาอยู่ในห้องสอบ เขาจะใช้คำว่าขอบคุณมาก ขอบคุณไม่ได้ว่าทำให้เขาสอบได้นะ ขอบคุณที่ทำให้เขามีความสุขในห้องสอบ เขาสามารถที่จะรับมือต่อกรได้นะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของคอร์สติวเนี่ย อาจารย์ต้องการให้ผู้ใช้งานได้เข้าใจหลักการการทำข้อสอบที่ถูกต้อง สามารถที่จะไปรับมือกับการสอบในหัวข้อเดียวกันกับเรื่องที่ได้ฝึกมาได้ ฝึกเรื่องนี้มาไปเจอข้อสอบแบบอื่นเขาพลิกมาเนี่ยคุณไม่กลัวเลย แต่ถ้าเกิดคุณอ่านแบบแค่ท่องจำ ถามแบบนี้แล้วตอบแบบนี้ตอบกอตอบขอตอบงอ ตรงนั้นยังไม่ใช่หลักของการ เตรียมตัววางแผนการสอบที่เหมาะสมนะครับ ความเหมาะสมในรูปแบบการฝึกอ่ะ จะไม่เหมือนกันในทุกๆวิชา บางวิชาต้องอาศัยหลักการจำอย่างเดียว ตรงนั้นอาจารย์ไม่เถียงอย่างพวกประวัติศาสตร์ชาติไทย อุดมการณ์ความรักชาติ จริยธรรมคุณธรรมพวกนี้โอเค ต้องท่องจำอย่างเดียว สำหรับพวกภาษาไทยภาษาอังกฤษระเบียบงานสารบัญเนี่ย อันนี้ไม่เหมาะเลยจะท่องจำ เพราะว่าอะไร มันเป็นเรื่องของหลักการ คุณจะต้องเข้าใจหลักการ อ๋อ เขาตอบแบบนี้ บางทีภาษาอังกฤษไม่ต้องมานั่งแปลเลย เข้าใจหลักการ เจอปุ๊บปุ๊บปุ๊บตอบได้เลย นะครับ อาจารย์ก็ฝากไว้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือคอร์สติวเร่งรัด ที่จะสามารถสร้างความรู้ ความเข้าใจให้กับคุณในระยะเวลาสั้นๆ ได้จริงๆ นะครับ ในการเข้าสู่สนามสอบอย่างมั่นใจ สำหรับคอร์สติวนี้ราคา เพียง สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ คุณเข้ามาใช้ได้ตลอดเวลาไม่มีวันหมดอายุ จนกว่าคุณจะสอบได้หรือจนกว่าคุณจะเลิกลาไปเองนะ นะครับ สนใจติดต่อลงทะเบียนได้กับอาจารย์ปุญนะครับ ตามลิงก์ด้านล่าง สวัสดีครับ